อาจารย์ครับให้มันวอร์มเสียงก่อนอย่าเข้าห้องรัดครับ
ผมเสียงแล้ว
ครับ เอื้อนขวัญสังลาชื่อเพลงนี้นะ เอฟ ซี เป็นคนตั้งให้เลยเพลงนี้
อืมความหมายดี
อาจารย์ต้นฮักกับอาจารย์ยศพินโยเป็นคนแต่งไว้
อืม
เป็นผลงานที่สองของบาสมะเขือเทศ ติชมเด้อให้แก้ตรงไหนเด้อ
ครับครับ
อาจารย์แนะนำเลย
ได้ครับ
ถ้าเลือกจะเดินจากไปจะสนทำไมกับทางที่ผ่านมา ตายตายซ้ำมา
ฟังบุอิ่มเนาะ นี่เจออาจารย์
ครับครับ
มึง
เวลาร้องเพลงเนี่ย
ฟังเบาคนเนาะ
อาปากกว้างๆเวลาร้องเพลงเขาเรียกว่าคันร้องเพลงร้องสุดคำเวลาล่ำล่ำในสุดแขนเวลาฟอดมันจะมีสำนวนอยู่อาปากกว้างๆ
อาปากกว้าง อาปากกว้างเอาลองลองใหม่ดูลองใหม่จะลองดูเอาเลย
แค่นี้บ่เครียดดอกนาง ส่งสุดทางสำนีเด้อล่ะ
เออบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ต้องอ้าปากกว้างกว่านี้
อืมเอาจังไดครับ
เอาเบิ่งนะ อาจารย์ขึ้นไม่แล้วครับ เบิ่งเบิ่ง
ขึ้นขึ้นขึ้นมองได้
พลังลมของมันจะเราไม่จะไม่ออก
ขึ้นมองได้ครับ
เอา
ขึ้นต้นเลยบ่
ขึ้นต้นเลยก็ได้ครับ
โอเคครับ
เสียงมันต้องขึ้นอ้าปากกว้าง
อืม
นี่พินแคนมากระม้วนแล้ว
อืม
ท่อนแรก ขึ้นสวย
เอาให้ขาด
ให้ขาด ท่อนฮุกโดนใจก็ได้เลยเพลงฟังเบิ่งไว้อาปากกว้าง สามไป ถ้าเลือกจะเดินจากไป อย่าสอนทำไม กว้าง กว้างพุ่นเออลมมันจะวอกดิ เอออย่าหัว โอ้ยกระดัด